เรื่องที่หนึ่ง Thailand สี่จุดศูนย์ หัวใจของการให้บริการทางการเงินคือความสะดวกรวดเร็ว ในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ เกษตรกรจะยกระดับตัวเองไปสู่การเป็น Smart Farmer ดังนั้นการพัฒนาในเรื่อง ไอ ที และเทคโนโลยี ให้ตอบโจทย์ความต้องการและการใช้บริการทางการเงินให้เมื่อมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่โจทย์ การทำให้ชาวบ้านได้เข้าถึงแหล่งทุนได้ง่าย ด้วยการตั้งสาขาใกล้บ้านหรือจัดตั้งธนาคารชุมชน ไม่ใช่การผ่อนปลนเงื่อนไขการพิจารณาสินเชื่อ เพื่อให้ชาวบ้านกู้เงินได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่การพัฒนาผลิตภัณฑ์และการให้บริการด้านเงินฝากมากขึ้น เพราะว่ารายได้ที่เป็นรายได้จริงๆนั้นมันจะอยู่กับคนเมือง สังเกตว่าธนาคารพาณิชย์ในเขตหรืออำเภอเดียวกัน มีสาขา สามถึงสี่ แห่ง บางอำเภออาจจะมากกว่านั้น แต่ธนาคารกลับมีเพียงแห่งเดียว เราต้องไม่ลืมว่าคนเมืองคือแหล่งของเงินฝาก และปริมาณของคนเมืองคือแหล่งของผู้ใช้บริการต่างๆ ถ้าเราจะมีเงินเพื่อให้ชาวบ้านกู้ยืม จะต้องมีคนในเมืองมาฝาก เป็นคนที่มีเงินเก็บ มีเงินอยู่ในบัญชี เอาไว้หมุน การหมุนของเขาก็ไม่ได้หมุนแบบที่ฝากหนึ่งร้อยวันนี้ถอนหนึ่งร้อยในวันรุ่งขึ้น อย่างน้อยจะต้องมีส่วนเหลือทิ้งไว้ การมีเงินก้อนหนึ่งมากพอทำให้ชาวบ้านกู้ได้ ดังนั้นหากเราไม่ขยายการให้บริการในชุมชนเมือง อนาคตก็จะไม่มีเงินฝาก วันนี้แตกต่างจาก สามสิบ ปีที่แล้ว แรกเริ่มเราเปิดสาขาตามต่างจังหวัด ให้บริการด้านสินเชื่อเป็นหลัก แต่เพราะวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งเป็นธนาคารเพื่อการเกษตร ประกอบกับรัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทยในสมัยนั้นกำหนดให้ทุกแห่งต้องการเงินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อทั้งหมดปล่อยสู่ภาคการเกษตร ทำให้ธนาคารพาณิชย์ในยุคหนึ่งหันมาทำสินเชื่อให้กับภาคการเกษตรเช่นเดียวกับธนาคารธกส.
แต่ ทำได้ไม่นานก็ไม่อยากทำ สินเชื่อเกษตร เพราะต้นทุนสูง ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือ ธปท.ก็เลยบอกว่าไม่ทำ ก็ขอให้ทุกธนาคารนำเงินที่กันไว้ เพื่อใช้เป็นสินเชื่อเกษตรมาฝากไว้กับธนาคาร เพื่อนำไปปล่อยกู้เป็นสินเชื่อให้กับเกษตรกร อีกที ทำให้เรามีแหล่งทุน มาจากธนาคารพาณิชย์ ต่อมาสภาพบ้านเมืองเจริญและพัฒนามากขึ้น ประกอบกับ เริ่ม ที่จะ ระดมเงินฝากได้ แล้วก็มีศักยภาพ ในการจัดการเรื่องของสินเชื่อมากขึ้น หลักเกณฑ์ดังกล่าวก็ถูกยกเลิกไป การระดมเงินฝากช่วงแรกนั้น ยังใช้การระดมมาจากต่างจังหวัดเกือบทั้งหมด เพราะฐานของเราคือเกษตรกร เราก็หวังให้เกษตรกรรู้จักออมเงิน ประกอบกับตัวเกษตรกรเองก็ใช้จ่ายประหยัดสมถะในการดำรงชีวิต ประกอบอาชีพจึงทำให้มีเงินออมพอสมควร แต่เมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีสมาร์ทโฟน มีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นรถยนต์ รถ
กระผมจึงขอ
จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ และมีสั่งสิ่งเร้าต่างๆเข้ามามาก
พูด ในสี่เรื่อง หนึ่ง Thailand สี่จุดศูนย์
เข้าถึงตัวชาวบ้านได้ง่าย
สองปรับตัวให้ก้าวทันแข่งขันโลกดิจิทัล
ทำให้ชีวิต ของเกษตรกร เองมีอารมณ์อยากจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้น
สามคุณภาพชีวิตเกษตรกร คือหัวใจของความยั่งยืน
เงินที่จะฝากก็ลดน้อยลงเงินฝากในต่างจังหวัดเริ่มหายาก
และเรื่องที่สี่บทบาทใหม่
และรู้ดีว่าเงินส่วนใหญ่มันกระจุกอยู่ที่ในเมือง
เพื่อก้าวสู่อนาคต
นี่จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ ธนาคารมาเปิดสาขาในพื้นที่เมืองหลวง อย่างแรก ช่วงแรกที่เปิดสาขาที่ดิโอลด์สยาม ได้เงินฝากเกือบ สามพัน ล้านบาท สาขาสุขุมวิท ร้อยหนึ่ง ร้อยเอ็ด ก็เหมือนกัน มียอดเงินฝากกว่า สองพัน ล้าน ผลิตภัณฑ์ต่างๆของธกส ที่อยู่ ในวันนี้ ตอบโจทย์และเพียงพอความต้องการของลูกค้าและเกษตรกรหรือไม่ ที่เล่ามาก็เพื่อยืนยันให้เห็นว่าเงินนั้นมันมีอยู่ในเมืองจริงๆ การตอบโจทย์หลากหลายและมากเพียงพอ ต่อการพัฒนาชนบท เป็นเรื่องบริการที่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ ของคนรุ่นใหม่ ที่เราต้องคิดและคำนึงให้มาก ในอนาคต คนรุ่นใหม่เข้ามาใช้บริการของธกส.
เชื่อว่าในอนาคตจะมีมากขึ้น นั่นหมายความว่าเราจะไม่มีลูกค้ากลุ่มเดิม แล้วก็เป็นลูกค้าที่อยู่ในวัยสูงอายุเพิ่มมากขึ้น หากมีแต่กลุ่มผู้สูงอายุมากขึ้น หมายถึงความเสี่ยงที่จะเพิ่มขึ้นมาตามด้วย ในอีก สองสาม ปีข้างหน้า กลุ่มลูกค้าของเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่ แล้วธนาคารจะอยู่จุดตรงไหนในการแข่งขัน เรื่องที่สอง การปรับตัว
เรื่องที่สองนี้จะพูดให้ฟังในคราวต่อไป ขอบคุณครับ